เรือสำราญในบรรยากาศดีนะครับ
นั่น
ผมคิดถึงไททานิก
โอ้ยพูดได้ไงตบปากตัวเอง
ครับครับ
เชิญครับเชิญทุกท่านมาล่มจมทางนี้นะครับ
พูดซะไม่น่าเล่นเลย
มีน้ำเต้าปูปลาเล่นไหมเนี่ย
โอ้ไปงานวัดเลยครับไป
อ๋อ ยอดเลยไม่น่าเชื่อว่าเรากำลังอยู่บนเรือเลยแฮะ
ก็มันเป็นหน้าเป็นตาของไวโอริงตันนี่ เรือคาสิโนลำนี้มีทั้งภัตตาคารสระว่ายน้ำร้านเสริมสวยทุกอย่างพร้อม
พวกนี้ทั้งหมดเป็นนักพนันงั้นเหรอ
ไม่หรอก คนที่นี่ส่วนมากเป็นชนชั้นกลางมาเพื่อหาความสุขความตื่นเต้นและก็ไล่ตามความฝัน
แล้วดันเต้ล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยู่ที่นี่
ทางนี้ครับ
Giant Pictures ภูมิใจเสนอ Devil May Cry เพชรฆาตอสูรสะท้านให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ภารกิจที่ 9 ไพ่แห่งความตาย คู่
เฮ้อต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะ เพราะในมือของฉันน่ะไพ่ตอก
เอาเถอะเกมเพิ่งเริ่มความสนุกกำลังจะเกิดต่างหากแล้ว
เฮ้ฉันก็กำลังมองหาความสนุกพอดีการพนันจะน่าตื่นเต้นก็ต่อเมื่อเล่นกันยาวๆเหมือนกับการจูบนั่นแหละ
<laughs> ถ้าคุณชนะฉันได้ ฉันจะจูบคุณนานแบบที่คุณไม่เคยจูบมาก่อนเลยนะคะ
<laughs> ชักน่าสนุกซะแล้ว ระวังอย่าเล่นเสียจนหมดตัวซะก่อนล่ะ <laughs> ขอเตือน
ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นเจ้าของสมญามือทองมือทองจร ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงข้ามหรือว่าเธอคือเทพธิดาแห่งโชคลาภอแมนดา ชายแก่ข้างเธอชื่อซันตาคลอส เป็นเซียนโป๊กเกอร์ลือกันว่าเขาอ่านใจคู่ต่อสู้ได้
<laughs> ถ้าเป็นคุยกันสบายๆแต่แววตาของพวกเขาเน่ะเอาจริงกันทุกคนเลย
ถ้างั้นเล่นกันอีกเกมไหมครับ
ได้โปรด ช่วยพอสามีของฉันด้วยเถอะ
เขาชอบการพนันอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ก่อนแต่งงานเขาเป็นคนขยัน แต่อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปเพราะว่าติดการพนันน่ะ
การพนันเนี่ยก็เหมือนกับโรคร้าย แต่ต่างกันตรงที่ไม่มียารักษาให้หายได้ เธอน่าจะยอมแพ้ได้แล้วเขาไม่มีทางที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้หรอก
ได้โปรดเถอะนะคะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปสามีของฉันต้องถูกฆ่าแน่ๆ
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยดันเต้ ทำดีกับสุภาพสตรีหน่อยสิแล้วงานนี่ก็น่าจะดีสำหรับนายด้วยนะ
เอ๊ะ
ขออีกใบหนึ่งครับ
พอแล้ว
ขอเพิ่มเงินอีก500ครับ
ฉันตาม
ฉันขอหมอบก่อนดีกว่า
ฉันตาม
ฉันตาม
ไพ่ตองครับ
ไม่มีแต้ม
น่าเสียดายนะ ฉันฟูลเฮาส์ <laughs> ถ้าทางคืนนี้ฉันจะกลับบ้านพร้อมกับเงินเต็มกระเป๋าซะแล้ว
เพราะอย่างนี้คุณถึงถูกเรียกว่าซานตาคลอสสินะ
<laughs> ขอบใจมาก จบเกมนี้ให้ฉันเลี้ยงอาหารเช้านะทุกคน
ดีค่ะ ถ้าคุณจะไม่เล่นจนเหลือแต่ตัวซะก่อนน่ะนะ
<laughs> คนที่นี่ดูเหมือนจะมั่นใจกันทุกคนเลย ขอถามหน่อยนะ เคยมีใครเคยได้ยินเรื่องนักพนันที่มีฉายาว่าราชันไหม
ฉันเคยได้ยินนะ เขาก็คือคนที่ชอบเอาชีวิตของคนที่เล่นพนันกับเขาเป็นเดิมพันยังไงล่ะ
ว่ากันว่าเป็นนักพนันจากนรกนะ
ไร้สาระ มันฟังดูไร้สาระแต่เป็นความจริง มีนักพนันมากมายตายหลังจากเล่นกับเขา ราชันเป็นใครกันแน่ บ้างว่าเขาเป็นชายแก่มีเคราสีขาว บ้างว่าเป็นผู้หญิงที่งดงามจนน่าใจหาย ไม่มีใครรู้ความจริง แต่ถ้าคนคนนี้เผยตัวออกมา ฉันก็อยากจะสู้กับเขาหรือเธอสักครั้ง แล้วทุกคนคิดแบบเดียวกันหรือเปล่า
ราชันเหรอ
ใช่ เขาถูกเรียกว่านักพนันแห่งความตาย มีนักพนันที่มีชื่อเสียงสองสามคนหายตัวไปหลังจากที่พบกับเขา เป็นที่รู้กันดีว่า พวกเขาออกไปพนันด้วยกัน แล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ต่อมาก็มีข่าวลือหนาหูในเมืองว่าใครก็ตามที่เล่นพนันกับราชันจะต้องตายทุกรายเลยนะ
หรือว่า ราชันนั่นจะเป็นปีศาจหรือไงนะ
ถ้าเป็นจริงเราจะไปเล่นเดิมพันกับปีศาจกัน
นายน่ะอย่าดีกว่า เพราะดวงด้านการพนันของนายไม่มีซะเลย ยังจำได้ไหมว่าติดหนี้ฉันอยู่เท่าไหร่นะ
<laughs> เพราะฉันใจดีกับผู้หญิงต่างหากแล้ว
นี่ดันเต้ เมื่อไหร่จะจ่ายเงินที่แพ้โป๊กเกอร์ฉันสักทีล่ะฮะ
ฉันใจดีกับเด็กสตรีและคนชราไม่ใช่กับผู้ชายนะแต่เรื่องนี้ถ้าต้องหาตัวมันทีละคนแล้วก็ มันจะเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะ
แถมเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์อีกด้วย
เงียบเถอะนะ
จดหมายเหรอ
บัตรเชิญไปงานพนันระดับสูงบนเรือคุสเมืองข้างๆคนที่ทรงมีนามว่าราชัน
ฮะราชัน
อุตส่าห์ให้เกียรติขนาดนี้เราไม่ไปมันก็น่าเกลียดใช่ไหม ขณะเดียวกันนายก็พาสาวๆไปด้วยได้ นายใจดีกับผู้หญิงและเด็กอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ราชันจะเป็นใครฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่เชื่อได้เลยว่า มันต้องเป็นคนที่กวนมากๆแน่เลย
นี่มันสนุกจริงๆนะเนี่ย ถ้ามีราชันในหมู่พวกเราจริง ชื่อเสียงของฉันจะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นอีกถ้าชนะเขาได้
ถ้าราชันอยู่ในหมู่พวกเราจริงแล้วก็ เดี๋ยวคงได้รู้ความจริงกันแล้วล่ะ
3,000
ไม่ไหวอะฉันขอหมอบ
ฉันก็หมอบด้วย
ชิปไม่พอฮะ
งั้นก็ดูอยู่เงียบๆไปซะ
ผมขอเพิ่มอีก5,000
งั้นเหรอ งั้นเราเปิดไพ่กันเลยดีไหม
นี่นายน่ะ ถ้าทางตัวสั่นๆนะ ฉันว่านายควรจะกลับบ้านไป ก่อนที่นายจะทำให้เมียร้องไห้ดีไหม
หนวกหูนะไม่ต้องยุ่งเปิดไพ่เลย
หมอนี่ถือไพ่ตอง ส่วนเราถ้าได้อีกใบก็จะได้ฟูลเฮาส์ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ตกลงหงายไพ่ออกมาดูกันเลย
งั้นเชิญเปิดไพ่เลยค่ะ
ฟูเฮา
สี่ใบ สำเร็จแล้ว ฉันชนะ ฉันชนะ ฉันชนะแล้ว
ไม่จริง
คุณคะ เขาตายแล้ว ไม่น่าเชื่อเลย ที่แท้นายก็คือราชันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะ พูดอะไรกันนะฉัน
เอาละใจเย็นๆก่อนผมว่าเราพักกันก่อนดีกว่านะ สาวน้อยเรียกผู้จัดการมาที่นี่ที จากนั้นขอคาปูชิโน่ร้อนๆสักถ้วยนะ
โปรดรอสักครู่ค่ะ ราชันปรากฏกายเมื่อไหร่เกมจะอยู่ในกฎแห่งความตายทันที ข่าวลือทำท่าว่าจะเป็นจริงแล้วนะ
งั้นเหรอ ถ้ากลัวก็รีบกลับบ้านไปนอนคลุมโปงดีกว่ามั้ง
ท่าทางมั่นใจเหลือเกินนี่หรือว่าคุณคือราชันกันแน่ล่ะ
มันก็ไม่แน่ เดี๋ยวความจริงก็ปรากฏออกมาเองนั่นแหละฉันรอเวลานั่นอยู่
เชิญรอตามสบายเถอะแต่ดูเหมือนว่าเกมต่อไปนายก็หมดตัวแล้วนี่นะ
<laughs> การพนันจะตื่นเต้นมันต้องดูกันที่ตาสุดท้ายนี่แหละรู้ใช่ไหม
ตื่นเต้นอะไรกันเนี่ย กะแล้วว่านายต้องแพ้แน่ๆ พอไม่มีฉันอยู่ด้วยนายก็ไม่เอาไหน เราจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะ
นี่พาร์ตี้
น่าสนุกดี เราจะได้สอนให้เด็กๆได้รู้ความจริงบนโลกสักหน่อย
วะ คุณนั่นเอง คิดไม่ถึงว่าคุณจะอยู่บนเรือลำนี้ด้วยนะคะ
พอได้ยินว่ามีเกมใหญ่บนเรือลำนี้ฉันก็คุมตัวเองไม่ได้เลยละค่ะ
เป็นห่วงเขาเหรอคะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ สามีของคุณยังไม่หมดตัวค่ะ อย่างน้อยก็ตอนนี้นะคะ คุณจะไปพบเขาหน่อยไหมคะ
ไม่ค่ะเขาคงไม่หยุดแน่ๆ
นั่นสินะ อะไรกันจะให้เด็กมาเล่นแทนเหรอนี่ไม่ใช่เกมเด็กเล่นนะ
ฉันเอาจริงนะคะถ้าอยากจะพล่ามก็รอฉันชนะก่อนก็แล้วกัน แจกไพ่
บ้าที่สุดเลยชวนพาร์ตี้มาทำไมเนี่ย
ช่วยไม่ได้นี่นะยังไงเธอก็มาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วไง ได้ตัวราชันหรือยัง
ไม่คืบหน้ามันฉลาดเป็นกรดเลยล่ะ
ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย
ก็คงงั้นนะ
เป็นการเดิมพันที่อันตราย
การพนันมันก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอฮะ
ระวังตัวด้วยล่ะ
หนูน้อยจ้ะไม่ต้องรีบก็ได้นะจะเปิดไพ่หรือว่าหมอบล่ะ
<laughs> ยังต้องเรียนรู้อีกมากเลยล่ะ
มาเปลี่ยนกันฉันขอแทนนะ
อะไรกันฉันเพิ่งเริ่มเล่นเองนะ
นี่เป็นงานของฉันน่ะ
เฮ้ยหน่อย
ชะล่าใจไปหน่อยนะครับ
ฉันไม่ได้ชะล่าใจสักหน่อยนึงคนพวกนี้เก่งๆกันทั้งนั้นดันเต้ต้องหมดตัวแน่ๆ
ก็ถูกครับถ้าเป็นเกมดันเต้ไม่ชนะแน่ๆแต่นี่เป็นงานของดันเต้เขาไม่แพ้ในการต่อสู้แน่ๆ ที่เราทำได้ก็เพียงหากาแฟดื่มและภาวนาให้เขาชนะเท่านั้น
ถ้างั้นฉันไปหาชาดื่มดีกว่าชักคอแห้งแล้วล่ะสิ
ดีครับ
ฉันหมอบ
สองคู่งั้นเหรอ ดูเหมือนเธอจะเป็นคนเดียวที่อาจจะชนะฉันได้ในเกมนี้ เท่าที่ดูไพ่ในมือเธออาจจะเป็นตอง ถ้าเธอมีจริงๆฉันก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้ เมื่อผู้หญิงพยายามจะหลอกก็จะเล่นผมของตัวเอง เธอไม่มีตอง แค่คิดจะลักไก่ ฉันสู้และตามไปอีก 8,000
หมอบ
ฉันก็หมอบ
<laughs> เป็นการเล่นที่ฉลาดมาก
ฉันเรียก แกเพิ่มอีก1,500ตามด้วยหมดหน้าตัก
พยายามจะหลอกล่องั้นเหรอฉันเห็นทะลุปุโปร่งแล้วล่ะแม่คนสวย ไม่มีปัญหาเปิดไพ่หมดหน้าตักกันเลย
ฉันเรียก คุณแพ้แล้วนะคุณปู่ ของฉันตอง ฉันชนะ
เฮ้ยโอ้โห นี่ฉันหลงกลงั้นเหรอท่าทางฉันเองคงจะไม่มีโชค คงจะต้องขอตัวผู้แพ้ต้องออกจากสังเวียนเสียที
ตอนนี้ชัดเจนแล้ว มีคนหนึ่งในที่นี้เป็นราชัน
เราเล่นกันต่อเถอะ
น่าสนุกดีนะ โชคของฉันไม่แพ้ใครทั้งนั้น <laughs> ถึงจะเป็นราชันฉันก็จะชนะ คนพวกนี้ไม่ธรรมดาเลย ไม่ว่าใครก็คิดว่าตัวเองจะไม่แพ้ทั้งนั้น ไม่กลัวตายกันเลยหรือไงนะ
Straight flush ผมชนะแล้ว
ไม่จริง ฉันมีฉายาว่าเทพธิดาแห่งโชคลาภ ไม่มีทางที่โชคของฉันจะแพ้ไม่มีทาง
อีกคนแล้ว แบบนี้ก็
ใช่รอบตัดเชือกแล้ว
เหลือตัวต่อตัวแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่คิดเลยว่าคนสุดท้ายที่เหลือจะเป็นนาย
ถ้าชนะคุณได้ผมก็จะได้เป็นราชัน เอาเลยแจกไพ่สิเร็วเข้า
ถ้าอย่างนั้นแจกไพ่นะคะ อะไรกันเนี่ยไพ่ของทั้งสองคน อาจจะได้ Royal Straight Flush ทั้งคู่ ถ้าหากว่า เป็นแบบนั้นแล้วก็
หมดหน้าตักเลย
เพิ่งจะ4 ใบเท่านั้นนะ
ไพ่ของเราก็แบตายกันอยู่แล้ว ใบต่อไปเป็นไรก็ไม่สำคัญหรอก จะมัวเสียเวลาทำไม
ดีเป็นการเปิดไพ่ที่เยี่ยมมากฉันรับข้อเสนอแต่ชิปฉันไม่พอ ถ้าแพ้ฉันใช้ชีวิตจ่ายแทนก็แล้วกันแบบนี้โอเคมะ
โอเค เอาเลยแจกไพ่ไปสุดท้ายสิ งั้นเราก็มาเปิดไพ่กันเลยเถอะเปิดออกมาเลย
คิงโพแดง Royal Straight Flush ดันเต้ล่ะ
Royal Straight Flush ถ้าออกเหมือนกันโพดำเป็นฝ่ายชนะ
ซาร่า
ฮะสำเร็จแล้ว เราชนะดันเต้ชนะแล้วมอริสันมอริสัน ฮะ
<laughs> โลกนี้ไม่มีอะไรสนุกกว่าการพนันอีกแล้วโดยเฉพาะ เกมที่ต้องเดิมพันกันด้วยชีวิตเนี่ย
ดันเต้
มันยอดที่สุดเลย <laughs>
ดันเต้ทำอะไรของนายอะ
มันยังไม่จบ ต่อไปคือการประลองกับเธอเลดี้ กฎก็ง่ายมากยิงจนกว่ากระสุนจะทะลุหัวใจของอีกฝ่ายหนึ่ง
ดันเต้ ดันเต้
ดันเต้ ดันเต้ ดันเต้ ทำไมเธอถึงยิงเขาล่ะเลดี้พวกเธอเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ปล่อยนะมอริสันปล่อยฉัน
ยินดีด้วยค่ะ คุณก็คือผู้ชนะของค่ำคืนนี้
เธอเองเหรอ
การตายโดยถูกเพื่อนตัวเองยิงตอนสุดท้ายช่างเป็นฉากจบที่สวยงามจริงๆ
อย่าเข้ามาใกล้นะ เธอคือปีศาจราชันสินะเผยโฉมออกมาซะดีๆ
ถูกครึ่งหนึ่งและผิดครึ่งหนึ่ง
หมายความว่ายังไง
ไม่ว่าใครเป็นราชันก็ไม่สำคัญ คนที่มีของชิ้นนั้น จะต้องตกอยู่ใต้อำนาจของฉัน และจะเป็นเจ้าของโชคลาภมหาศาลพร้อมเวทมนต์และกลายเป็นราชัน ถ้าเขาชนะก็คงดีกว่านี้ แต่เอาเถอะคงเป็นฝันที่มากเกินไป
มันเป็นกับดักมาตั้งแต่แรกแล้วสินะ
ไม่ต้องห่วงเลย ฉันจะให้เธอตามเขาไป ทั้งสองคนนั่นด้วย และแขกที่อยู่บนเรือลำนี้ทุกคน
ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ แต่ฉันรอไม่ไหวแล้ว รอที่จะลุกขึ้นมาให้แกดูยังไงแล้ว ขอโทษทีนะ
ดันเต้
เป็นไปได้ยังไง
ที่ไม่ตกอยู่ในเวทมนต์ของแกนั่นเหรอ จริงๆมันก็ตกแล้วนะ เรื่องของเรื่องก็คือ มันเป็นเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นตอนเราเจอมัน
พาร์ตี้
มาดวลกันดันเต้ ดวลกันดูว่าฉันหรือนายที่จะเป็นฝ่ายตายมาดวลกัน
พาร์ตี้
หยุดนะ เราก็เลยรู้ว่า มันเป็นกับดักของราชัน แกสามารถควบคุมมนุษย์ได้ด้วยของสิ่งนี้เองใช่ไหม
หมายความว่าแกแกล้งตายอย่างนั้นเหรอ
แล้วฉันถูกมันสะกดจริงๆเพื่อชนะและลากแกออกมามีทางนี้เพียงทางเดียว มันเป็นการเดิมพันชนิดหนึ่ง
ฉันยิงเฉียวหัวใจพอดีเลยใช่ไหมล่ะ
ก็แค่ถลอกนิดหน่อยเธอต้องชดใช้ให้ฉันนะ ฉันจะสอนเองว่าการพนันน่ะควรจะเล่นด้วยมือของตัวเองจำไว้ด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย หนังเหนียวไม่เบานี่
แกฆ่าฉันด้วยไอ้นั่นไม่ได้หรอก
นั่นสินะงั้นลองอีกอันหนึ่งดูเป็นยังไง
ดันเต้
เฮ้ย <laughs> คิงโพดำ
ฉันเอสโพดำ โทษที ฉันชนะ
แหมทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนเลยนะ ดันเต้ตกอยู่ใต้อำนาจเวทมนต์ของศัตรูแล้วก็ให้เลดี้ทำให้เขามีสติ
ฉันก็ขอโทษไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องห่วงหนูน้อยคนนี้หรอกนะ เอาละเปิดไพ่กันเลยดีกว่าไหม
เสียงของนายฟังดูดีใจจังสงสัยจะได้ไพ่ดีงั้นตอนนี้ฉันขอหมอบกันแล้วกัน
ฉันขอเปลี่ยน3 ใบ
ดีมาเปิดไพ่เลย Full House เป็นไง
อุ้ย เฮ้ย
Royal Straight Flush
อ้าวโอ้ยเฮ้ย
เสียใจตานี้ฉันชนะ
อ้าว
อย่าลืมจดหนี้ที่แพ้ไว้ด้วยล่ะ
โอ้โหไม่เคยชนะเลย
เป็นนี่อีกแล้วดันเต้
โอ้ย การพนันเนี่ยไม่เคยทำให้ใครได้ดีจริงๆ เลิกเล่นดีกว่า
Don't look back. Don't regret. Time's falling out of these hands. I let you leave me.